ตอนที่ 30 กระบวนการบรรลุธรรม 7 ลำดับ บทความตอนนี้จะขอสรุปใจความสำคัญ2เรื่อง คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทกับเรื่องมรรค เพื่อให้เราได้เข้าใจแก่นธรรม2หมวดนี้อย่างแจ่มชัด ทั้งเพื่อเป็นการพอกพูนความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรมในอัตภาพนี้ด้วย 1. ปฏิจจสมุปบาทที่ทรงแสดงในวาระและบริบทต่างๆ สามารถสรุปได้เป็น3อย่างดังนี้ 1. ปฏิจจสมุปบาทที่ทรงพบในคืนตรัสรู้มีอยู่5ขั้นตอนดังนี้ 1. ทุกข์มีเพราะมีชาติเป็นปัจจัย 2. ชาติมีเพราะมีภพเป็นปัจจัย 3. ภพมีเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย 4. อุปาทานมีเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย 5. ตัณหามีเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย 2. ปฏิจจสมุปบาทวงเล็ก ที่ทรงแสดงเพื่อให้พิจารณารวมลงเป็นไตรลักษณ์ โดยเริ่มต้นจาก 1. อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร 2. สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ 3. วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป 4. นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ 5. ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะ ทุกข์ 3. ปฏิจจสมุปบาทวงใหญ่ ที่เกิดจากการพิจารณาทบทวนองค์ความรู้ภายหลังจากตรัสรู้แล้วมี 12 ปัจจัย มีอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร มีสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ มีวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป มีนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ มีสลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ มีผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา มีเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา มีตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน มีอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ มีภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ มีชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะและทุกข์ 2. มรรคที่ทรงแสดงในวาระและบริบทต่างๆ สามารถสรุปได้เป็น3อย่างดังนี้ 1. มรรคที่เป็นกระบวนการตรัสรู้ซึ่งเกิดขึ้นเป็นลำดับ6ขั้นตอนดังนี้ 1. เมื่อเห็นทุกข์ จิตก็เห็นเหตุของทุกข์ว่า ทุกข์มีเพราะมีอัตภาพที่เนื่องมาจากชาติคือการเกิด 2. เห็นว่าการเกิดมีเพราะภพเป็นเหตุ 3. เห็นว่าภพมีเพราะตัณหาเป็นเหตุ 4. เห็นว่าตัณหามีเพราะอุปาทานเป็นเหตุ 5. เห็นว่าอุปาทานมีเพราะอวิชชาเป็นเหตุ 6. ในขั้นตอนธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ได้เห็นความเป็นอนัตตาของขันธ์ห้ามาแล้ว แต่ยังไม่รู้เหตุเกิดของขันธ์ห้า ครั้นเมื่อจิตดำเนินมาถึงตรงนี้ ก็จะเห็นเหตุเกิดของขันธ์ห้ามาจากอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ปัญญาจักษุก็สว่างโพลง เหมือนดวงอาทิตย์ขึ้น ความมืดก็หายไป จิตก็ละอวิชชา สละอุปาทานขันธ์เข้าสู่นิโรธ 2. มรรคที่เป็นการทบทวน หลังจิตถอยกลับออกมาจากนิโรธแล้ว จะมีองค์สามคือ 1. มิจฉามรรคที่เป็นข้อเว้น เพราะหย่อนเกินไป เป็นไปเพื่อการพอกพูนกิเลสอาสวะ ไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค 2. มิจฉามรรคที่เป็นข้อเว้นเพราะตึงเกินไป เป็นไปเพื่อความลำบากเปล่า ไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค 3. มรรคที่เป็นการดำเนินทางสายกลาง อันเกิดขึ้นเพราะเว้นจากมิจฉามรรคทั้งสองสายนั้น เป็นหนทางที่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา 3. สัมมามรรคที่เป็นการพิจารณาองค์ความรู้หลังออกจากนิโรธแล้ว เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริถูกต้อง 3. สัมมาวาจา การพูดจาถูกต้อง 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำถูกต้อง 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพถูกต้อง 6. สัมมาวายามะ ความเพียรถูกต้อง 7. สัมมาสติ การมีสติระลึกถูกต้อง 8. สัมมาสมาธิ การมีใจตั้งมั่นถูกต้อง ถ้าปรารถนาการบรรลุธรรมในชาตินี้ หนทางหรือการปฏิบัติที่ถูกต้องที่สุดและลัดสั้นที่สุด ก็มีหนทางเดียวเท่านั้น คือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบในคืนตรัสรู้ ซึ่งท่านแสวงหามานานเป็นอเนกชาติ กว่าจะได้พบหนทางนั้น ซึ่งหนทางเป็นทั้งปฏิจจสมุปบาท เป็นทั้งอริยมรรค สามารถสรุปวิธีการปฏิบัติได้เป็น7ลำดับดังนี้ 1. ทุกข์ พิจารณาเห็นทุกข์และสัมผัสรู้ทุกข์ทั้งหลาย ซึ่งท่านจำแนกไว้ 11 อย่าง แต่โดยย่อมี2อย่าง คือทุกข์กายกับทุกข์ใจ ในการแสดงอนุปุพพิกถา เพื่อฟอกจิตให้สะอาด ก่อนจะแสดงอริยสัจ4ท่านใช้คำว่าอาทีนวะ แปลว่าแสดงธรรมเรื่องโทษของกาม หรือโทษของการเกิด ปัญญาในการรู้ทุกข์แยกออกได้เป็น3ลำดับคือ 1. สุตตมยปัญญา การรู้ทุกข์ตามที่ได้เรียนรู้มา เป็นปัญญาในขั้นการรู้จักชื่อทุกข์และลักษณะของทุกข์จากผู้อื่น เป็นการพัฒนาความไม่รู้ทุกข์เป็นความรู้ทุกข์ เปรียบเหมือนการดูภาพถ่ายของน้ำตก 2. จินตามยปัญญา การพิจารณาทุกข์ตามที่เรียนรู้มา จนเกิดความเข้าใจในทุกข์ด้วยตัวเอง เป็นการยกระดับความรู้ทุกข์เป็นความเข้าใจทุกข์ เปรียบเหมือนเดินทางไปดูน้ำตกจนได้เห็นกับตาตัวเอง 3. ภาวนามยปัญญา การพิจารณาทุกข์โดยการสัมผัสรู้ทุกข์ ขณะที่ทุกข์กำลังเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เป็นการยกระดับความเข้าใจ เป็นประสบการณ์ตรง เปรียบเหมือนบุคคลเดินทางไปถึงน้ำตกแล้ว ก็ลงไปอาบ และแหวกว่ายเล่นในน้ำตกด้วย การพิจารณาทุกข์ด้วยปัญญาทั้ง3อย่างนี้ กระทั่งเห็นแจ้งในทุกข์ ประดุจเอามือจุ่มลงไปในน้ำร้อน แล้วรู้สึกร้อน และรู้ปัจจัยของความร้อนนั้นด้วย การเห็นทุกข์พร้อมด้วยอาการ3คือสัมผัสทุกข์ รู้ทุกข์ และเห็นเหตุของทุกข์ การเห็น3อย่างนี้แหละ คือความหมายของคำว่าเห็นทุกข์ หรือเห็นแจ้งในทุกข์ ตามกระบวนการบรรลุธรรมในอริยสัจ4 2. ชาติ พิจารณาเห็นเหตุเกิดของทุกข์นานับประการ มาจากการมีอัตภาพ และอัตภาพจะมีไม่ได้เลย ถ้าไม่มีชาติหรือการเกิด 3. ภพ พิจารณาเห็นเหตุเกิดของชาติว่ามาจากภพคือกามภพ เพราะถ้าไม่มีกามภพ ชาติจะมีไม่ได้เลย เหมือนไม่มีพื้นดิน พืชพันธุ์ต่างๆ ก็จะไม่สามารถงอกงามได้เลย 4. ตัณหา พิจารณาเห็นเหตุเกิดของภพว่ามาจากตัณหาสาม เพราะถ้าไม่มีตัณหา เป็นเหตุให้ทำกรรมต่างๆแล้ว อุปัติภพก็จะเกิดขึ้นมิได้เลย 5. อุปาทาน พิจารณาเห็นเหตุเกิดของตัณหาว่ามาจากอุปาทาน ถ้าไม่มีอุปาทานในกาม หรืออุปาทานในเบญจขันธ์ ตัณหาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย 6. อวิชชา พิจารณาเห็นเหตุเกิดของอุปาทานมาจากอวิชชา เพราะถ้าสัตว์มีวิชชาหรือปัญญาจักษุ เห็นเบญจขันธ์ตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา สัตว์ก็จะไม่หลงยึดอุปาทานขันธ์มาเป็นตัวตนเลย 7. บรรลุธรรม เมื่อพิจารณามาถึงตรงนี้ หากอบรมอินทรีย์มาดีแล้ว และเคยผ่านการพิจารณาขันธ์จนเห็นเป็นอนัตตามาก่อนแล้ว ด้วยอำนาจของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ จิตก็จะสละอุปาทานขันธ์เข้าสู่นิโรธทันที กระบวนการบรรลุธรรมก็มีเพียงเท่านี้ ที่เหลือเป็นเพียงกระบวนการทบทวนธรรม อันได้บรรลุแล้วเท่านั้น พุทธประสงค์ในการแสดงปฏิจจสมุปบาทและอริยมรรค ถ้าจะให้สรุปเหลือเพียงอย่างเดียว ก็คือเพื่อดับอวิชชา หรือถอดถอนอุปาทานขันธ์แต่เพียงประการเดียวเท่านั้น ถ้าศึกษาแล้วปฏิบัติตามแล้ว สามารถถอดถอนอัตตาตัวตนลงได้จนหมดสิ้นไม่มีเหลือ ก็เป็นอันสำเร็จประโยชน์ในการศึกษาปฏิจจสมุปบาท และปฏิบัติตามอริยมรรคทั้ง8ได้โดยสมบูรณ์แล้ว นั่นย่อมหมายความว่าผู้นั้นก็ได้จบกิจพรหมจรรย์กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว จากปรินิพพานในชาตินี้ ครั้งหนึ่ง ที่พระเชตวัน ภิกษุรูปหนึ่ง ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่กล่าวกันว่า ธรรมกถึก ธรรมกถึก ดังนี้ ภิกษุชื่อว่าเป็นธรรมกถึกด้วย เหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ ถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชราและมรณะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่า ภิกษุธรรมกถึก ดังนี้ ดูก่อนภิกษุ ถ้าภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติ แห่งภพ แห่งอุปาทาน แห่งตัณหา แห่งเวทนา แห่งผัสสะ แห่งสลายตนะ แห่งนามรูป แห่งวิญญาณ แห่งสังขารทั้งหลาย แห่งอวิชชาอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่า ภิกษุธรรมกถึก